ผม Mike Sakonnakhon นะครับวันนี้ก็จะเดินทางไปที่บ้านพี่น้ำดันโลล้านนาเรานะครับ ก็ไม่ได้เจอแกนานมากเลยนะครับตั้งแต่ไป สนามเทพนครด้วยกันนะครับแล้วก็มีน้องเบลด้วยที่ไปด้วยก็มี3คนอะตอนนั้นอะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 118
มี3 channel นะครับที่ไปด้วยกันตอนนั้น แล้วคือประเด็นช่วงนี้ก็คือพี่น้ำอะแบบ ยอดวิวแกร่วงเหมือนผมเลยนะครับก็ คือมันต้องใช้ทุนเยอะมากที่เราจะต้อง เอาเงินอะในส่วนไป จ้างให้คนเอารถขนลงไปที่สนามแถวกรุงเทพนะมันหมดเยอะจริงๆนะครับนี่ขนาดผมขี่ไปเองเนี่ยยังเกือบหมื่นเลยนะของพี่น้ำนี่หมื่นกว่า 20,000 เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปหาพี่เขากันเลยนะครับวันนี้ก็ ผมจะเริ่มเดินทางจากเชียงรายนะครับก็ไปถึง อำเภอฟางนะครับบ้านพี่น้ำเนาะ มันจะติดเขตเชียงใหม่ก็ประมาณ90กว่าโลนะครับบ้านพี่น้ำ อันนี้ก็แขกรับเชิญของเราก็ไปกับเรานะครับก็พี่โป๊อีกแล้วนะครับ สายป่วงสกลนคร เราจะพาสายป่วงไปทุกที่แล้วครับเดี๋ยวเสร็จจากบ้านพี่น้ำปุ๊บเราก็จะไปแม่ฮ่องสอนต่อ ไม่ต้องหากันแล้วล่ะเงินเนี่ยเลาะอย่างเดียว หยอกพี่หยอก สรุปมาเชียงรายนี่ก็ไม่ได้ลงอ่างเลยเพราะว่านี่ครับ พาเมียมาด้วยอดเลย มาก็ไม่ได้เจอหรอกเมียน้อยลุงหม่ำเลยนะ <laughs> โอเคเราต้องออกไปทางนี้นะครับเขียวยาวเลย แล้วคือพี่น้ำบอกว่าทางไปบ้านพี่เขานะครับจะเป็นแบบ มันจะออกแนวโค้งเยอะๆอ่ะ แล้วก็ขึ้นเขาด้วยนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 118 อีก 27 กิโลเมตร
27 กิโลเลย โอ้ โหเข้าใจแล้วที่พี่น้ำบอก โค้งเยอะจริงครับ เหมือนพี่น้ำพูดเลยนะครับเนี่ย คือ PM 2.5 มันเยอะนะครับแถวภาคเหนือนะมันเลยแบบ มันยังไม่ได้อะบรรยากาศอะ คือมาช่วงหน้าร้อนนะครับเนี่ยเขาเผาป่ากันด้วยข้างบน บางภูเขาหมดเลย คือถ้าฝนตกนะครับมันจะสวยกว่านี้ จะเขียวหมดเลยข้างทาง รอพี่โป๊ะแป๊บ โค้งไม่ค่อยเยอะเลยนะพี่น้ำ โอ้โหมาละแต่ดอกเนี้ยสวยจริงนะข้างทาง มาพี่ แก เวฟแบนโค้งจริง โหโค้งดูดิ <laughs> พี่น้ำบอกโค้งเยอะก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะเราได้กลิ่นเบรกไหม้ด้วย เบรกรถไฟไหม้วะเนี่ยกลิ่นคลัตช์ด้วย โอ้โห สวยว่ะข้างทางอ่ะ โอ้โหบาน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  โอ้โห โอ้ สุดเกินทางโค้งไหม โอ้โห เป็นไงพี่เป็นไง มันเลยคนซ้อนอ่ะ โอ้จะหมดขอบแล้วพี่นิดเดียวเอง อันนี้หมดเลย เนี่ยอันนี้สุดเลยครับดูดิ คือถ้าลงประมาณนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าอันนี้มัน oversize ด้วยนะครับ โอ้ยางร้อนเลย นี่ยางหน้าจะบอกได้ดีเพราะว่า ล้อหน้าไม่ได้ oversize นี่เห็นไหม สุดขอบแล้ว ยางเล็กก็แบนได้ครับแต่ว่าถ้าเล็กมากก็ไม่ได้นะต้องประมาณนี้เข้าเวฟ100นะครับ สุดยอดทางไปบ้านพี่น้ำ โค้งเยอะโคตร หักศอกด้วย แล้วโค้งแบบลงเนินแบบสูงๆด้วยพี่บางอัน โอ้มีรอยหลบโค้งด้วย เย้ยบักตูบ <laughs> เอาซะเล่นแบบต้นโค้งเลยนะ ว้าวอะไรนี่ ลำไยเหรอ หรือว่าอะไรเอ่ยมันมีต้นไผ่ข้างทางด้วย เฮียนกบินตัดหน้าคือไม่ได้กดถ่ายครับดู โห นกบินตัดหน้าพี่เมื่อกี้ โหอะไรเนี่ย มีน้ำไหมพี่ เต็มมือเลยไม่รู้อะไรโดนบ้างแหละ โอ้ตายตายตาย โอ้ขอโทษเด้อขับมาดีๆไงไม่คิดว่าจะมีนกบินตัดหน้าไงพี่ แล้วพี่ไปดูหน้ารถไหมดิ โอ้ขี้มันแตกเลยอ่ะพี่ โห ไม่ได้กดถ่ายไงตอนขี่อ่ะ
ของพี่ก็มาเข้านี่ไง
โอ้
ครั้งก่อนนะที่ไปสารคาม
โห โอ้ติดบาปเนาะ ไม่รู้ไงพี่ว่าจะมีนกมาตัดหน้าไง โอ้ตายตายตายกระจุยเลยเมื่อกี้ โอ้ โอ้โห
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
อันนี้ก็เป็นรถโดยสารของ แถวภาคเหนือเนาะ สไตล์ไม่เหมือนแถวบ้านผมเลยนะ ไม่ค่อยคล้ายกันเลยแหละ คล้ายๆแต่ว่าแบบของเขาจะปิดแบบทึบกว่าอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนรถบัสรถทัวร์นะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
นะ ใช่หลังนี้ไหมเนี่ย
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
มันบอกเลี้ยวซ้ายถึงจุดหมายยังไม่เห็นเลย นี่ครับพี่น้ำมาแล้วครับถ่ายเลยพี่ เดี๋ยวเจอกันสักทีโอ้ไม่ได้เจอกันนานมากเลย
มาทำงานมาครับ มาไกลเลยไปไหนมาไปไหนมาบ้าง
อันนี้คือมาจากนิพาพี่โป๊ไปเที่ยวเชียงรายมาครับแต่ว่าที่เหตุผลที่มาเหนือเนี่ยคือ พาพี่โป๊มางานแต่งลูกสาว
อยู่พะเยา แต่งงานสาว
ครับอันนี้ก็แม่พี่น้ำนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้แต่คิดถึงพี่น้ำจริงนะไม่ได้เจอกันนานมากจริง
นานมากเทพนครปีหนึ่งละประมาณปีหนึ่งละ
ปีหนึ่งครับไม่ได้มาเจอกัน
ปีหนึ่งละ แต่ว่าเทพนครช่วงนั้นกุมภาเนาะ
ใช่พี่กุมภา
ต้นเดือนกุมภา
ไปแว้นกับพี่น้ำแล้วก็น้องเบลนะครับ
ใช่
3 คน
ไม่ได้ไปหาใครเลย แล้วก็โทรหาเบล
โอเคครับก็ถึงบ้านพี่น้ำไปที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับแล้วไปชนนกด้วยนะพี่มาดูก็ได้นะ นกมันตัดหน้า140อ่ะพี่ พี่ดูดิ นกมันบินตัดหน้า140อ่ะพี่
โอ้โหปิดเลย
ติดเลยพี่จริงสงสารอยู่นะแบบแต่เราคือแบบไม่คิดว่ามันจะมาบินตัดหน้าอย่างเงี้ยพี่คือขี่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
สุดยอด
พูดแต่สายหมอบก็เยอะนะพี่ถึงจะเขาแล้วก็โค้งเยอะนะพี่เนาะ
ใช่
ครับไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเดี๋ยวอีกสักพักค่อยดูคลิป
โอ้
รีวิวอีป๊อปนะต้องเรียกอะไรพี่ป๊อป
โอ้ ป๊อปเยอะเลยอะเยอะเลยอะ มีให้ถ่ายเยอะ
เยอะเลยจะถ่ายอะไรดี
แต่ฟีโน่กับฟีโน่อยู่อุตรดิตถ์
อ๋อฟีโน่อยู่อุตรดิตถ์ส่วน125สีแดงพี่จะอยู่เชียงใหม่นะครับ
ใหม่ที่เบียร์บุดดา
มีรถอะไรอยู่เชียงรายไหมครับ
<laughs>
โอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับคลิปเดินทางจาก เชียงรายมาที่บ้านพี่น้ำนะครับ